สวัสดีค่ะ พบกับครัวอร่อย by เจ๊ปานอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊ปานนำเสนอการห่อสลัดโรลแบบง่ายๆนะคะ เจ๊ปานทำสลัดโรลปูอัด ทานกับน้ำสลัดงาดำคั่วทำเอง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันค่ะเพื่อนๆ ไม่ยากเลยค่ะ เราจะเริ่มจากการเตรียมใบเมี่ยงก่อนนะคะ อันนี้ก็คือใบห่อสลัดโรลเป็นแผ่นแป้งเวียดนามนะคะ เราจะไม่ได้ใช้ทั้งแผ่นแบบนี้ ในหนึ่งแผ่นเนี่ย ถ้าห่อแบบสวยงามเนี่ย เราจะหั่นทั้งหมดสามจุดนะคะ ได้สามแผ่นเล็กนั่นเอง หั่นแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆลองวัดก็ได้ค่ะ เจ๊ปานหั่นบ่อยก็เลยกะค่อนข้างจะเป๊ะนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ ได้สามแผ่น ในส่วนของผักสลัดในการห่อนะคะ สลัดโรลเนี่ยก็จะเป็นผักกาดสลัดแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นผักกาดหอมก็ได้ แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยก็จะมีแครอทกับแตงกวาหรือแตงล้านนะคะ สองอย่างนี้เวลาเก็บมันจะเสียยากหน่อย ทำขายน่าจะเหมาะนะคะ นำแครอทไปล้างแล้วก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อยนะคะ เราจะซอยเป็นเส้นแบบนี้ เสร็จแล้วนำแตงล้านมาหั่น ความยาวของแตงล้านเนี่ยก็ประมาณข้อหนึ่งของตัวแผ่นแป้งนะคะ หั่นเอาไส้ในออกเลย เราจะไม่ใช้ไส้ในนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้น ความหนาพอดีคำนะคะ วันนี้เจ๊ปานจะใช้ปูอัดในการห่อสลัดโรลนะคะ แกะแผ่นพลาสติกออกก่อน เนื้อปูอัดเขาจะแหวกได้นะคะ เพื่อนๆเขาเป็นเส้นๆ เราก็แหวกให้เป็นตรงกลางเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ให้ออกมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ เจ๊ปานทำทานเองขออนุญาตใช้มือนะคะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เราจะใช้วิธีเอาฟอกกี้มาฉีดบริเวณเขียงก่อนเพื่อให้มันชุ่มๆนะคะ แล้วก็ฉีดลงไปที่แป้ง ถ้าไม่มีฟอกกี้ก็เอาแป้งไปลูบน้ำได้ปกติเลยนะคะ เอาให้ชุ่มๆเลย เสร็จแล้ววางเนื้อปูอัดแผ่ออกมานะคะ วางผักสลัดนะคะ เราก็ดึงออกมาจากต้นให้พอดีพอเหมาะสักใบสองใบนะคะ ต่อฝั่ง วางทั้งสองฝั่งนะคะ ใส่แตงกวา แล้วก็แครอทเป็นเส้น เรียงให้เป็นระเบียบค่ะ เสร็จแล้วเอาแป้ง เอาแป้งนะคะ ห่อเข้าไปเลย ตอนนี้แป้งมันนิ่มอยู่นะคะเพื่อนๆ ก็ห่อให้มันแน่นๆเลยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ เวลาหั่นก็หั่นครึ่งเลยนะคะเพื่อนๆ ได้ออกมาเป็นแบบนี้ น่ากินมากๆเลยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ สลัดโรลของเราทานกับน้ำสลัดน้ำมันงาดำคั่ว หรือว่าน้ำสลัดซีฟู้ด เพื่อนๆคะ อร่อยทั้งสองแบบเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ทำน้ำสลัดทานเองง่ายๆด้วยค่ะ อื้อหือ แซ่บนัวอร่อยมาก เจ๊ปานขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ครั้งก่อนทำน้ำสลัดซีฟู้ดด้วย จิ้มกันก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำมันงาดำก็ได้นะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ